อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ Jack in the Box พอดีวันนี้จะมารีวิว ตู้ Fountain Drink ที่แบบกดปุ่มเดียวได้หมดเลย นะครับ ตอนแรกก็งงว่าทำไงตู้เนี้ย เราก็กดไปตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีน้ำแข็งตกลงมา ทีนี้อ้าวแล้วจะเอากดน้ำยังไงเนี่ย งง ก็เลย เพิ่งรู้ว่า มันจะเป็นทัชสกรีนนะ สามารถจะสั่งออนไลน์ได้ด้วย แล้วก็เลือกเอาอะไรก็ได้ สมมุติเราจะทัชสกรีนไม่มีออนไลน์ใช่ไหมฮะ เราจะเอา อะไรดี Lemonade Mermaid ถ้ากดอันนี้ก่อนปุ๊บ มันจะขึ้นมาเอา Lemonade ประเภทไหน เอา Lemonade ปกติแล้วกัน ปุ๊บแล้วก็กดอันนี้น้ำก็จะออกมา ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อ รอบหน้าจะลองเอ่อใช้แอปดู โอเค แค่นี้แหละ ได้แล้ว อ่ารอบนี้เราจะลองทดลองกด กดผ่านแอปดูนะ เออมันจะเข้าเว็บไซต์โค้ก แล้วก็เลือก อ่า สมมติเอาจะเอา Fanta Zero อ่า Fanta Orange สิ แล้วก็โค้กทุกโค กดปุ๊บมันก็จะลงมาเลย เรียบร้อยใช้แอปสั่งได้ เรียบร้อยแล้วก็ปิด